ท่านได้ ฝากประกาศมาในการเชิญชวนญาติโยมสาธุชน ที่จะทอด ที่จะถวายภัตตาหาร เลี้ยงแก่พระสมณเณร ร่วมห้าร้อยรูป ตอนนี้ก็ได้รวบรวมจตุปัจจัย ก็ได้ มาส่วนหนึ่งแล้ว ได้ประมาณสัก รวมๆ ยี่สิบล้านกีบนะ ก็ กว่าแล้วเพราะว่าหลวงน้าธรรมโมเจ้าคุณ พระสุธรรมญาณวิเทศ ที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ท่านทราบข่าว ท่านก็เลยประกาศไปยังญาติโยมที่อยู่ที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ร่วมบุญมา แปดรู้สึกจะ เป็นเงิน แปดหมื่นบาทก็ยี่สิบล้านกีบนะแล้วก็มีของคนไทยอีกก็รวมแล้วก็ประมาณร่วมร้อยล้านกีบนะก็เชิญชวนญาติโยมได้ถวายเป็นภัตตาหารด้วยแล้วก็ถวายสมทบเป็นกฐิน นะทอดกฐินในวันนี้ด้วยนะวันนี้ก็ได้ถือโอกาสได้ สนับสนุนประคับประคองซึ่งกันและกันหลวงพ่อนั่นก็ช่วยเหลือเราในการสอบโปรเจกต์ในการที่เราขยายงานศาสนาที่ความสะดวกอย่างดี ในการที่เราจะ ทำใดๆก็ได้รับความสุขสบายในการเผยแผ่ศาสนา ถึงเวลาท่านเดือดร้อน เราว่าประเทศไทยเดือดร้อนท่านเดือดร้อนมากกว่า ก็ต้องช่วยกันนะคนละไม้คนละมือทั้งจตุปัจจัยในการที่จะช่วยเหลือ เป็นกองทุนภัตตาหารก็ตามเป็นกองทุนบริวารกฐินก็ตาม วันนี้หลวงพ่อท่านเมตตา ที่จะให้พรในช่วงท้าย ดังนั้น ให้ทุกท่านทำใจให้ผ่องใส ให้จิตใจเบิกบานเรามีทอดกฐินปัจจัยที่ร่วมบุญทอดกฐินมาถือว่าได้ร่วมบุญทอดกฐินทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัด นะทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัด ทั้งลาวกัมพูชาเมียนมาเวียดนาม ปัจจัยนี้ได้ทยอยส่งไปในแต่ละประเทศนำไปถวาย แล้วก็ถ้ามีส่วนที่ หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็จะรวมรวบรวมในการที่จะถวายพระมหาเถระเพื่อตั้งเป็นกองทุนปีหน้าต่อไป นะก็ตั้งใจว่าจะเอาบุญให้เต็มที่ ในการที่จะได้ รับบุญนี้ซึ่งทีมงาน ยอมรับว่า ทีมงานก็เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรทีเดียวทั้งทีมงานป้ามหามินทั้งทีมงาน โยมพิธีกรนะโยมสุพร มินีวิทยาพันธ์หรือท่านอื่นๆนะฮะทีมงาน host co-host ก็ตั้งใจกัน นะเนื่องจากพอดีเรามีหลายห้องเปิดทีเดียวเก้าห้อง มีการถ่ายทอดไปในห้องต่างๆด้วยมีการเกี่ยวสัญญาณไป นะก็ญาติโยมอาจจะกระจายไปกันหลายห้องด้วย นะเพราะแต่ละห้องก็มีแต่ละภาษากันด้วยมีการรีรันในช่วงบ่าย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายามจะรวบรวมประมวลภาพของแต่ละประเทศ เพื่อออกสื่อให้เห็นว่ากิจกรรมที่เคยทำมาแล้วมีอะไรบ้าง ปีนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็พยายามจะสื่อสารให้ญาติโยมในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุด แม้ช่วงนี้ เขาก็ลำบากกันนะทำมาหากินก็ลำบาก ออกไปไหนก็ไม่ได้ นะบางในประเทศที่ มีการดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามกัมพูชาและเมียนมา สี่ประเทศนี้เป็นประเทศพุทธเถรวาท ที่เข้มแข็งที่สุด รวมทั้งไทย ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสนับสนุนแต่ขณะเดียวกัน การเข้มงวดกวดขันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็มีมากด้วย จึงต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้น ในเรื่องของการส่งปัจจัยส่งเวชภัณฑ์ไปช่วยเหลือ นะก็ขอให้ทุกท่านได้ ปลื้มในบุญที่เราได้ สมทบทุนในการสนับสนุนให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน สมดังคำที่คุณครูแม่ใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า พระพุทธศาสนาต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว แต่คำว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ดังนั้นเราจะทำความสำเร็จ ความตั้งใจของครูบาอาจารย์ ให้ได้สำเร็จผลได้ก็ด้วยจากความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราท่าน นะก็ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมมาณโอกาสนี้นะ สา
สาธุ ค่ะก็เป็นคำพูดถึงความสำคัญนะคะของวัดผาโอนะคะแขวงหลวงพระบางสปป.ลาวนะคะเป็นวัดสำคัญ เหมือนถ้าเทียบประเทศไทยก็เรียกว่าเป็นวัดสำคัญระดับจังหวัดนะคะของประเทศไทยนะคะก็ท่าน พระอาจารย์นะคะพระมหาสุรัตน์นะคะก็ได้เคยไปที่วัดนี้แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะตอนก่อนจะมีโควิดนะคะก็ไปมาหาสู่มาทอดกฐินทอดผ้าป่ากันเป็นประจำทุกปีค่ะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า โควิดนะคะก็ อาจจะทำอะไรเราได้นิดนึงนะคะคือทำให้เราต้อง work from home หรือว่ากักตัวอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่ากระแสใจกระแสบุญนะคะที่เราอยากจะทำอย่างเต็มที่นะคะก็เรียกว่าไม่โควิดไม่ไม่สามารถจะมาต้านทานเราได้นะเราก็ไปกันแบบออนไลน์ไปแบบซูมแบบนี้นะคะก็วันนี้ก็เต็มที่เลยนะคะมีเทคนิคนะเทคนิคใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะจากทีมงานของพระมหามินนะคะส่วนพระมหามินนะคะท่าน เดี๋ยววันต่อๆไปนะคะท่านก็จะมา ร่วมดำเนินรายการเช่นเคยนะคะเฉพาะวัดที่ท่าน พระอาจารย์นะคะพระมหาสุรัตน์นะคะคุ้นเคยแล้วก็ไปทอดกฐินพระป่าเป็นประจำท่านก็จะสลับนะคะมาเป็นประธานสงฆ์ให้แต่วันอื่นๆนะคะท่านพระมหามินก็มาเป็นประธานสงฆ์เช่นเคยนะคะวันนี้มีการปรับรูปแบบรายการนิดนึงนะคะก็จะแจ้งให้ได้ทราบกันค่ะว่าเดี๋ยววันดับต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่ พิธีกรรมนะคะเราจะ บูชาพระรัตนตรัยด้วยการ อาราธนาศีลนะคะและจากนั้นเราก็จะมาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะทำใจใสๆกันประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะก็จะเป็นเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะนำนั่งสมาธินำกลั่นใจของเราให้ใสๆนะคะเพื่อจะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่กฐินในอันดับต่อไปนะคะ จากนั้นค่ะประมาณสักสิบนาฬิกานะคะท่านสาธุใหญ่อ่อนแก้วนะคะท่านเจ้าวาดนะคะเข้าเข้ามาในซูมก็จะมาเป็นประธานสงฆ์ต่อไปนะคะแล้วก็จะเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายไทยนะคะนำกล่าวคำถวายกฐินนะคะวันนี้ก็ได้ นางฟ้านะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิตนะคะมาเป็นประธานกล่าวคำถวายกฐินนะคะ ในช่วงต่อไปนะคะจากนั้นก็เป็นคำกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรวาทิตวังในกุลนะคะและจากนั้นนะคะก็จะเป็น คำอธิษฐานจิตนะคะจะนำอธิษฐานจิตโดย ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรวิรศักดิ์หากานะคะอดีตนายกอบตคลองสามค่ะจากนั้นท่านประธานสงฆ์นะคะจะกล่าว สัมโมทนียกถานะคะให้พรพวกเรานะคะค่ะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีแต่ว่าห้องยังไม่ปิดนะคะก็จะเป็นการพูดคุยสนทนาอย่างเป็นกันเองนะคะหลังจากที่เราจบพิธีกรรมแล้วนะคะเราก็มาฟังเพลงอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วจากนั้นก็จะมี เอ็ม วี นะคะประมวลภาพของงานกฐินผ้าป่าปีที่แล้วนะคะที่ในพื้นที่ของสปป.ลาวนี้นะคะมี เอ็ม วี สวยๆนะคะมีภาพสวยๆประมวลมาเดี๋ยวดูกันได้ตอนท้ายรายการนะคะช่วงนี้เราเข้าสู่พิธีกรรมด้วยกันเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านใน ห้องกฐิน AEC ยี่สิบเอ็ด พนมมือนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย หรือนั่งเก้าอี้ กราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือ นิพพาน ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคะมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ กราบ กราบ กราบ
ก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีกรรม
ในลำดับต่อไป ค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีกรรมสืบต่อไป ช่วงต่อจากนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ กลั่น กายวาจาใจของเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ที่จะเกิดจากการที่เราจะได้ ทอดกฐินสามัคคี ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัด โดยมี วัดที่สปป.ลาวเป็นผู้แทน และวัดที่เมียนมาเป็นผู้แทนในการรับในวันนี้ ก็เรียนเชิญท่าน ได้กลั่นกายวาจาใจนั่งสมาธิกัน สักครู่หนึ่งก่อนนะ
นี้ ไป ก็ให้ทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา